ครับตอนนี้ผมถาวรย้อนตำนานครับกับคุณฟันเฟียนสิงห์ศรีครับกำลังตามหาช่างภาพประจำรายการครับ ได้ยินข่าววันนี้มาเฮ็ดเตียงขายอยู่แถว โคกสีทองหลางเลยนะครับ ผมส่งสมุนหน่อยมาเบิ่งก่อนครับว้าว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  แลบข้างคกข้างคก ครับตอนนี้เขามาเจอแล้วครับคุณจอร์จฟิล์มครับเบาๆคุณฟันเฟียนเบาๆ ตอนนี้จอร์จฟิล์มกำลังทำเตียงอยู่ เห็นจมมุมมุมนะเอ้ย มื้อนี้บ่ไปเฮ็ดงานนำหมู่ดีกว่า ไปก็บ่ใครจะได้เงิน YouTube 4,000 ชั่วโมงพะนะ กับติดตาม 1,000 คนยามใดสิได้ มาเฮ็ดเตียงดีกว่า หน่วยละเป็นพันพุ่นนะ ว้าว ว่าไปซื่อๆแล้วครับ แต่พูดถึงตอนนี้ออเดอร์ไว้อุ้ยเยอะ YouTube บ่มีได้กินดอกครับ ของผมนี่ครับโอ้หามุมยากเลยบ่ โอ้ไม่ห้องจะหน่อยกันนะ ผมจอดฟิล์มนะครับ ที่ไปมั่วตาท้ายกล้องท้ายเกิ่งไปกินนะครับนี่ครับซุปขาเขาแล้วครับเดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนจะแล้วแล้วครับ ตอนนี้มีจองไว้หาหน่วยครับเตียงครับ ไปจะเอาราคาเป็นกันเองครับนอน2 คน3 คนนอน4 คนสบาย ตอนนี้ขั้นตอนขาสี่ขาก็เป็นที่เรียบร้อยเงึกเงึกงักงักงึกงึกงักงัก โอเค ตอนนี้ใส่ข้านระหว่างขากัน มันโยกหัวกันจักหน่อย จนแล้วจนเดียวนอกจากเฮ็ดเตียงแล้วนะครับผมจอดฟิล์มครับ ยังเฮ็ดมานั่งครับ เป็นเก้าอี้ยาวนอนสบายสบาย นอน4 คนไม่ได้นะครับ มาคือเตียงเลยครับ เตียงนอน4 คนสบายสบาย นั่นนะ ผมจอดฟิล์มครับตอนนี้ บ่ฮู้ว่าถาวรย้อนตำนาน กับฟันเฟียนสิงสีพากันไปใส่บู <laughs> สมน้ำหน้าตัว รอไป YouTube มาเฮ็ดเตียงขายนี่ก็ได้เครื่องหน่วยแล้ว จวนจะเสร็จแล้วครับ เอาเฮ้ย ก้อนน้อยหายไปใส่วะ เงือกมึงกันนะ แต่ว่าก็แล้วแล้วล่ะว่า รู้สึกว่าเอาคือ ฮ่อแบกไปไต่ไว้ใต้ห่มม่วงกันนะ ลองนอนกันนะบ่นอน4 คนหรอกนอนผู้เดียวก่อน คนที่4ยังไม่มา เอาละ แบกไปเลยดีกว่า เอาละ ตามมาครับตามมาคุณเพื่อนครับ เขาไปไต่ห่มม่วงแล้วตอนนี้ผมกับคุณเซียนซีครับกำลังตามมาครับ จอดฟิล์มกำลังจะทำการนอนทดสอบครับ
พบกับ รายการดี มีสาระ
อยู่ใต้ห่มม่วงนะครับ
และบันเทิงที่ช่อง
เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันครับ
อีสานบ้านเกิดทาง YouTube นะครับ